สนใจรับไปดูแลนี่ดูนี่ราคาดีๆแบบนี้ ตัวนี้คือนั่งมาจนค่อนข้างจะนุ่มลงตัวแล้วนะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้ L shape สวยๆ ดึงสปาโก้ได้นะครับ แต่รุ่น วี หนึ่ง นี่จะออกแบบมาให้แบบไม่ต้องเผื่อด้านหลังนะ เราสามารถชิดติดกำแพงไปได้เลยสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดในช่วงแนวลึกอยากได้แบบอย่างถ้าบิน วี สอง เราต้องเผื่อปรับเอนนอนใช่ไหมมันก็ต้องเผื่อไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนแต่อย่างถ้าตัวนี้ชิดไปได้เลยครับ ประหยัดพื้นที่แต่ก็ยังมีพื้นที่ได้เยอะจากการเพิ่มดึงออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งาน แล้วก็ตัวผ้ารุ่นนี้ที่โชว์อยู่ก็เป็นตัวผ้าคลาสสิกอยู่แล้วของเราทุกสาขาเนี่ยมีผ้าตัวนี้เพราะว่าลูกค้าชอบมาก texture สวยงามจากแบรนด์นิทัศน์ทอสลับลายสีเข้มอ่อน สวยงามนะครับ ตัวนี้มาในเรื่องของเป็นสีเทากลางนะ mid grey ค่อนข้างจะสวยลงตัวเลยนะครับ ก็มีรับประกันให้เหมือนกัน แล้วก็รุ่นนี้พิเศษตรงที่ออกแบบมาเป็นเบาะถอดได้นะ นี่สามารถถอดแยกเบาะเอาตัวนี้ออกมาทำความสะอาดออกมา service ได้นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้ที่สาขาศรีนครินทร์เหลือเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ